ผ่อมันลอ มันลำมันหอมวะ แมงวันไอ้ทองเนี่ย มาตอมหน้า โอ้ย ลงหน้าทองกั๋นใหญ่ เอ้า <laughs> แหม เตอ เตอ เดอ เดอ มาดูดมาดมกั๋น เอากั๋นเข้าไป แหม ทำความสะอาดหน้าครับพี่น้องจ๋า จักกะเดียม จักกะ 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 เอาแหม เอาแหม ทำความสะอาดหน้าครับ แมลงทำความสะอาดหน้า จะสกปรกเหลือเก่าก็บ่ฮู้ <laughs> หน้าสกปรกก็บ่ฮู้ บ่ใจ้แมงงุนนะ แต่มันเป๋นแมงวันทอง เนี่ย เปิ้นฮ้องอะหยังก็บ่ฮู้ ป๊าดโธ่ เตื้อนักแล้วนี่ก่อนเน่อ ปล่อยมันครับ มันก็จะรำคาญนิดหน่อย แต่ก็ยังพอทนได้ ยังดีกว่าไอ้แมงหมู่ห่านั่น ฮ่า อู้อะหยังก็บ่ฮู้ สะปะสะเปด เปิ้นก็บ่ต๋ายละ คนต๋ายก็บ่ใค่มีละ ก็น่าจะหยุด พรกง พรก พรค มนค หัวคอ หัวควยอะไรสักอย่างเนี่ย หยุดไปเหียเต๊อะ แหมนี่ อู้อะหยังก็บ่ฮู้ เป๋นกำเป๋นเรื่องเป๋นราว ขี้จะ แมงหมู่นี้มันกั๋วอะหยัง กั๋วนักศึกษาบ่ <laughs> กลับจะเลอะ เนาะ ดู โอ้โห แมงวันหัวทองนี่นะ มันม่วน มันแต๊ๆ เลยนี่ <laughs> อ่ะ เอากั๋นเข้าไป เลิศ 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 <laughs> จังบ่ตกง่า ยิ่งไอ้หมอห่านี่นะ ซ้ำน่าจังน่าจะขนาดตา เฮ้ย อู้ไปเลยไปเถอะ แมงหมู่นี้ กลับโจโร